วันนี้ไม่ลืมอะไรนะครับ ไม่ลืมอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่วันเนี้ยนี่เรามากินแบบจุกๆกันเลยครับ
ได้อยู่
อุ้ย อุ้ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่องชาตรีกินแซ่บวันนี้เราก็จะมากินของแซ่บๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นเมนู ที่น้องๆหลายคนขอเข้ามานะครับ เป็นกุ้งดองน้ำปลากวนนะครับ แล้วก็ไข่แดงดองน้ำปลากวนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีข้าวสวยอยู่ด้านล่างนี่ครับ แล้วก็มีน้ำวันนี้ไม่ลืมอะไรนะครับ ไม่ลืมอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่วันเนี้ยนี่เรามากินแบบจุกๆกันเลยครับ
ชาตรีกินบ้าง
ไร
กินด้วย
โอ้เร็วๆว่าจะกินคนเดียวซะหน่อย สวัสดีคนดีด้วยเอ้ยคนดู
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปกินกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อติดตามเราชมคลิปต่อไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี้เยอะๆ ไม่รู้กี่ตัวนะครับ เยอะมากนี่ทำเองนะ
จุกๆค่ะทุกคน
กินอะไรพี่ มีสาหร่าย ตรงนี้สาหร่าย นี่ มาชิมกุ้งก่อนเลย ให้พี่สาวกินก่อนนะแขกรับเชิญ
ว้าว อือหือ
ยังไง
อืม
ยังไง
เนี่ย
ครับผม
คือเนื้อกุ้งหวานมากอ่ะ อืม
อืม
คือเนื้อกุ้งหวานมากทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่จะกินไข่ให้ดูนะคะ
อืม
นี่ราดไปเลย เห็นไหม อืม จริง
ไข่อร่อยไหม
อร่อยจริง
ขอกินหอมก่อน
สุด หืมสุดเลยอ่ะ
ยังไปจากกุ้งไม่ได้นะครับ นี่ อืม แล้วก็ข้าวครับ เดี๋ยวขอน้ำปลานิดนึง อืม
อร่อยมากทุกคน อร่อยจริงๆอันเนี้ย ที่ชอบอ่ะอันเนี้ย คือมันเหมือนเรากินไอเนี้ย ปูไข่ดองอ่ะ มันมันมันมากอ่ะ
ระหว่างที่พี่สาวชิมนะครับผมจะบอกรสชาตินะรสชาติก็
อืม
กุ้งจะหนึบๆครับกรอบๆเลยแหละแช่ตู้เย็นเย็นๆเนาะกรอบๆแล้วก็มีความหวานนิดนึงแล้วก็มีหอมกลิ่นน้ำปลาที่เรากวนครับ แต่ไข่ผมยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวต้องลองมาลองชิม
อืม คือดี
ช้อนคือใหญ่
เราจะมาห่อสาหร่าย
พี่สาวหลักน้ำจิ้มราดให้หน่อย
ได้เลยครับ
นี่ คำใหญ่ๆเลยเพื่อนๆดู นี่นะครับ มีไข่แดง อืม อืมอร่อยเนาะไข่อ่ะ
อร่อย อร่อย นี่เราราดไข่ไปนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บประกบด้วยกุ้ง เดี๋ยวพี่เอาอันนี้มันออกก่อน โอ้ยโอ้ยย้อยย้อยย้อย กุ้งค่ะ แล้วก็นี่ ว้าว แล้วไงอะเนี่ย กินยังไงอะเนี่ย อืม อืม
ยังไง
คือดีอะ เหมือนเรากินไอ้พวกเนี่ย คล้ายๆพวกอูนิอะ ได้อยู่
น้ำจิ้มซื้อมานะครับ ผมขอสาหร่ายมั่งเอาสองแผ่นไปเลย นี่นะครับ แล้วก็ข้าว
คือแบบ เดี๋ยวนะ
ข้าวใส่เข้าไป นี่ครับ
คือทำง่ายมากเลยนะทุกคน แค่แบบว่าเอากุ้งไปผสม กับน้ำปรุงที่เราปรุงเอง แล้วก็เอาไปแช่น้ำปลาหนึ่งคืนใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็ไข่ก็แค่หนึ่งคืนเอง ดี ไม่ต้องไปกินพวกร้านญี่ปุ่นแพงๆ
อร่อย ข้าวหมดแล้ว
อืม โอ้ย ชื่นใจ คือได้กินกับอะไรที่มันแซ่บๆแล้วแบบ มันใช่อ่ะ ชื่นใจอ่ะ
อืม
ข้าวด้วย ออกไปทำธุระแล้วนะคะทุกคน ทำธุระก่อนนะคะ
ดู โอ้โห นี่คือสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ โอ้ย มาครับ ไข่หนึ่งฟอง โอ้โอ้ย พริกหนึ่งเม็ด น้ำจิ้ม มาครับทุกคน อืม กุ้งคือกรอบ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่ตัวใหญ่เลย อืม ถั่วพู กุ้งคือแบบหนึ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 บเลยอะ อืม ดู อืม ทำง่ายๆนะครับ ง่ายมากวิธีทำอ่ะ เอา น้ำตาลปี๊บเนาะไปตั้งไฟให้มันละลายนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็ ใส่ปริมาณน้ำอ่ะมากกว่าน้ำปลาสองเท่านะครับ แล้วก็น้ำตาลนะ ให้มันหวานๆ รสชาติเราชิมคือรสชาติออกหวานๆนะครับ แล้วก็พอดองปุ๊บกุ้งมันจะเนื้อข้างในหวานๆนะครับ แล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปนะ หนึบมาก ตัวท้ายครับ วันนี้มีเพื่อนๆในไลน์ด้วยนะ อืม ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อติดตามรอชมคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นการแจ้งเตือนที่ไวที่สุดนะครับ ก็ผมลงคลิปปุ๊บ ทุกคนก็เห็นปั๊บเลยนะครับ ถ้ากดกระดิ่งไว้เนาะ เขียนว่ากดกระดิ่งทั้งหมดเลยนี่แหละครับเนี่ย กดอันข้างบนสุดเลยครับ แล้วก็อีกช่องทางนี้อย่าลืมติดตาม ไอ จี ของผมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึง หนึ่งพัน เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้เนาะ อ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็สามารถทำตามกันได้เลยนะครับ สูตรก็ง่ายๆนะครับเนาะ เดี๋ยววันหลังถ้าทุกคนขอมาเดี๋ยวผมก็จะถ่ายวิธีทำให้นะครับเนาะ แต่วิธีทำไม่ง่ายไม่ยากเลยครับ ดูตามใน Google ได้เลยครับสำหรับสูตรของผมก็คือ น้ำปลาหนึ่งส่วน แล้วก็น้ำจะประมาณ สองถึงสาม ส่วนนะครับ ชิมเอาเนาะ จะรสชาติที่เราดองน้ำเค็ม รสชาติที่เราดองจะไม่เค็มนะครับ จะรสชาติหวานๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลสัก สองถึงสาม ส่วนเช่นกันนะครับ เราต้องชิมก่อนเนาะอยู่ที่เราทำอ่ะ เวลาเราทำทีไรอ่ะ ผมก็ไม่มีสูตรนะ แต่ว่าจะชิมเอาว่ารสชาติน้ำยำออกหวานหรือยังนะครับเนาะ ถ้าออกหวานๆแล้วอ่ะ แล้วก็พอออกหวานๆปุ๊บก็อย่าหวานจัดเลยนะ แล้วก็ให้เราใส่น้ำเปล่าเพิ่มไปให้มันเจือจางนะครับ รสชาติจะแบบจางๆเนาะ ยิ่งเราดองนานเท่าไหร่รสชาติจะยิ่งจางๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้ซึมเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่ารสชาติมันเข้มข้น ถ้าเราดองนานเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะไอความเข้มข้นมันก็จะไปอยู่ในเนื้อกุ้งเนื้อไข่กันมันก็จะเค็มนะครับเนาะ แต่ถ้าเราแบบว่าเอาน้ำรสชาติจางๆอ่ะ พอเราดองนานๆอ่ะอร่อยมาก คือแบบอร่อยจริงๆนะ ผมทำมาหลายครั้งแล้วก็คือถ้าเป็นวิธีนี้อร่อยที่สุดนะครับเนาะ ใส่น้ำสักเยอะๆครับ น้ำเยอะกว่าน้ำปลาสัก สองถึงสาม ส่วนนะครับ แล้วน้ำปลาประมาณหนึ่งส่วน น้ำตาลก็ สองถึงสาม ส่วนเช่นกันครับ อยู่ที่เราชิมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายครับ